สวัสดีวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ เพื่อนๆคงจำคำขวัญนี้ได้ใช่ไหมคะ รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติด โพสต์นี้ขนุนฝากถึงชาวมินเนี่ยนทั้งหลายนะคะ ที่อ้างว่ารักสถาบันแล้วก็คลั่งรัฐบาลชุดนี้อย่างหนัก ซึ่งขนุนก็มองว่าไม่รู้ว่าปกป้องสถาบันหรือปกป้องประยุทธ์กันแน่นะคะ ตอนนี้รัฐบาลชุดนี้ได้ออกกฎหมายใหม่ หรือออกเป็นราชกิจจานุเบกขาอนุญาตให้มีการครอบครองหรือจำหน่ายยาเสพติดประเภทฝิ่นและมอร์ฟีนได้แล้ว โดยให้เหตุผลว่าเหตุผล 3 ประการว่า 1 เพื่อการทางการแพทย์ 2 เพื่อการวิจัย 3 เพื่อทางราชการ ชาวมินเนี่ยนทั้งหลายจงฟังนะคะ ถึงเวลาเปิดตาได้แล้วนะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ตอนนี้กำลังจะไปในทางทิศทางแบบไหน ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะต่อต้านกฎหมายนี้ได้ เพราะมันออกมาเป็นราชกิจจานุเบกขาและรับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่ประชาชนหลายคนและแทบทั่วประเทศไม่รู้เรื่องนี้เลยว่าจะมีการผลักดันให้ออกกฎหมายนี้ ช่องโหว่ของการทุจริตมันมีแน่นอนค่ะ อย่างเช่นข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 มันชัดเจน ยิ่งข้อที่ 3 ชัดเจนเข้าไปใหญ่ วันนี้ขนุนไม่ได้มาต่อต้าน เพียงแต่ว่าต้องการมาเบิกเนตรให้กับชาวมินเนี่ยนทั้งหลาย ที่อ้างว่ารักสถาบันและยังจำคำขวัญนั้นได้ใช่ไหม รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติด จำได้ใช่ไหม และตอนนี้มันถึงไหนแล้วคะ เราจะร่วมกันต้านยาเสพติด หรือปล่อยให้ยาเสพติดเข้ามาในประเทศแบบถูกกฎหมาย อยู่ในประเทศแบบถูกกฎหมาย ขนุนจะยกตัวอย่างว่าอะไรมันคือช่องโหว่ เรามาตั้งสติและคิดกันดีๆ นะ ว่าสิ่งที่ชาวมินเนี่ยนกำลังจะให้ท้ายนั้น มันจะทำลายประเทศแค่ไหน ข้อหนึ่งนี่ขนุนไม่ขอวิจารณ์ว่าไปช่วยเรื่องทางการแพทย์เพราะมันทำมานานแล้วนะคะ แล้วก็มีประโยชน์อย่างมากกับผู้ป่วย แต่อันที่สองบอกเพื่อการวิจัย วิจัยมาตลอดแล้วเนี่ย วิจัยมาเยอะมากแล้วนะคะ แต่บางอย่างอาจจะเป็นช่องโหว่ อ้างว่าเพื่อการวิจัย แต่อาจจะมีจอดแวะที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ อันนี้ขนุนสมมุตินะคะ เพื่อนๆคงคิดออกนะ ยิ่งข้อ 3 บอกเพื่อทางราชการ หากมีการเบิกฝิ่นและมอร์ฟีน อ้างว่าเพื่อราชการไปใช้ทางเรือและทางบก ทางน้ำ ถามว่าตรวจสอบได้ไหม ถามว่าจะมีช่องโหว่ไหม มันมีแน่นอน ตรวจสอบก็ยาก ยิ่งรัฐบาลของประยุทธ์ตรวจสอบไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนคงรู้ดีนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ฝากให้ชาวมินเนี่ยนเอาไปคิดนะ คิดดีๆ ก่อนที่จะสุดโต่งอะไรสักอย่าง ถ้ารักสถาบันท่องจำคำนั้นไว้ แล้วย้อนกลับมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วก็รัฐบาลชุดนี้ได้กระทำไว้ คิดดีๆ นะคะ กัญชาและใบกระท่อมควรที่จะอยู่ในจำพวกสมุนไพร ตอนนี้ใบกระท่อมอยู่ในจำพวกสมุนไพรแล้ว เหลือกัญชา สิ่งเสพติดสองประเภทนี้เสพแล้วไม่ติด เสพแล้วไม่มีการคลุ้มคลั่งนะ ยืนยันจากคนที่เสพมาแล้ว ขนุนไปสัมภาษณ์มาแล้ว แต่ฝิ่นและมอร์ฟีนเสพครั้งเดียวติดค่ะ เกือบ 100% ติด พอไม่ได้เสพอีกก็เกิดความคลุ้มคลั่ง อันตรายต่อสังคมอย่างมากนะคะ โอเคค่ะ ขนุนพูดเรื่องหัวข้อนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เราจะไปดูข่าวอื่นนะคะ ซึ่งข่าววันนี้ขนุนก็หยิบยกมาก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ ไปดูข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ได้มีม็อบของม็อบราษฎรนะคะ ไปอยู่ที่ราชประสงค์ แล้วก็บุกไปถึงสตง. นะคะ หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไปสาดสีต่างๆ เป็นการล้างแค้นจากวันก่อนที่ได้สลายการชุมนุม แล้วก็ปล่อยให้ม็อบมินเนี่ยนเนี่ยเข้าไปปะทะกับกลุ่มราษฎร กับม็อบราษฎรนะคะ โดยที่ทางสตง. นี่ก็ไม่ยอม ก็ข่มขู่ที่จับผิดทุกคนที่กระทำผิดสาดสีในป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อีกข่าวหนึ่งก็คือ ข่าวของไอลอว์ หรือร่างรัฐธรรมนูญนั้นโดนคว่ำไปแล้วนะคะ แต่ที่น่าสงสัยมากคือ ผู้ที่ลงมติกับผู้ไม่ลงมตินี่เป็นเรื่องปกติ แต่ผู้ที่งดการออกเสียงนี่มันไม่ปกติ อยากถามว่ากลุ่มคนพวกนี้มันคิดอะไรอยู่ รอกล้วยหรือไงคะ เลือกเข้าไปเนี่ย ประชาชนเลือกเข้าไปแล้ว สมมุติอย่าง สส นะ สว ไม่เกี่ยว ถ้าไม่ได้ออกเสียงเนี่ย จะไปทำงานเพื่ออะไร ถูกต้องไหม ขนุนกำลังจะค้นหารายชื่อผู้ที่งดออกเสียงนะคะ จริงๆจะไม่ออกเสียงว่าไม่รับก็ได้ให้มันชัดเจนไปเลยนะคะ แต่ไม่ใช่แบบว่าไม่งดออกเสียงแบบนี้จำนวนงดออกเสียงนี่เยอะนะคะ และกลับกลายเป็นไม่ผ่าน จริงๆมันต้องกลายเป็นโมฆะและมาออกเสียงใหม่ด้วยซ้ำนะคะ ใครที่งดออกเสียงบ่อย ควรจะพิจารณาในการทำงานในสภา มันไม่ควรนะคะ มาดูเรื่องของทนายอานนท์นะคะ มีการไฟเขียวให้ใช้ม.112 กับหัวหน้าของม็อบทั้งหลายนะคะ โดยเฉพาะแกนนำนะคะ ไม่ใช้ 116 นะคะแต่จริงๆ 116 กับ 112 เนี่ย พอๆกันเลยนะคะ ย้อนกลับคือพูดง่ายว่าเขาอนุญาตให้ใช้กฎหมายเนี่ยมาเล่นงานกับฝ่ายคิดต่างอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะคะ ก็รู้อยู่นะว่ากฎหมายเนี่ยทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นี้เสื่อมลงอย่างมาก ถ้ากลับมาเล่นอีกเนี่ย ก็ไม่ต้องอธิบายนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของประชาชนนะคะ ขนุนก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ข่าวขนุนก็เอามาให้ดูแค่นี้นะคะ เจอกันสายๆนะคะ ช่วงนี้ขนุนยุ่งนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ช่วงค่ำไม่ค่อยมีอะไรมาพูดคลิปอะไรมากมายนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ปิดโควิดนะคะ ลูกๆแย่งมือถือไป โอเค จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ เจอกันสายๆค่ะ